นี่ครับคือบรรยากาศของ ดอนหอยหลอดนะครับ เขาก็จะซื้อของมานั่งทานกันแบบนี้นะครับปิกนิกนะฮะ ในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับสำหรับ ครอบครัวนะฮะ ซื้อคนละอย่างสองอย่างมานั่งแจมกันตรงนี้นะครับ โดยไกลนู้นเขาเรียกว่าเขื่อนกั้นคลื่นนะฮะแบบ ธรรมชาตินะครับ โดยใช้ไม้ไผ่นะครับด้านนู้นนะฮะโอ้ มาดูนิดนึงนะครับ นี่ครับเขื่อนกั้นคลื่นนะ ก็กั้นได้ระดับหนึ่งนะฮะบางทีถ้าสู้แรง ทะเลแรงอะไรไม่ได้นะฮะแรงมันเยอะนะครับสำหรับ โอ้โห แล้วล่างปลาตีนเพียบเลยครับ ปลาที่ตาม ชายเลนนะฮะ แต่กล้องไม่สามารถมองเห็นได้นะครับเพราะว่าโกโปรมันซูมไม่ได้นะครับ นี่ครับให้ดูบรรยากาศนะครับณวันนี้นะครับ เดือนกุมภาพันธ์นะครับอัปเดตล่าสุดนะครับดอนหอยหลอดนะครับ เดี๋ยวเราจะ เขามีเสื่อให้เช่านะครับ20 บาทนะครับ นั่งเสร็จแล้วให้นำมาคืนที่เดิมนะครับ20 บาทนะครับ
สงกรานต์ไอ้สงกรานต์ตรุษจีนผ่านมาก็แน่นแหละ
วันนี้วันเสาร์ก็คนคึกคักนะเอาตรงนี้แล้วกันนี่ใกล้ๆเนี่ย ตรงร่มๆตรงไหนร่มเอ่ย ตรงนี้ก็ดีนะ ตรงไหนร่มตรงนี้ไหม โอ้โหจะมีเรือขุด มีเรือบริการไปดู ข้าวดำหอยหลอดนะด้านนู้นนะมีเรือนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปถามนะครับ ว่า ค่าโดยสารประมาณเท่าไหร่นะฮะ อ๋อเหรอ อ๋อน้ำมันขึ้นอยู่นะช่วงนี้ อ๋อช่วงนี้มันขึ้น ถ้าจะไปดูต้องไปดูตอนน้ำลงนะช่วงนี้น้ำขึ้นกลางวันก็เลยอดดูนะครับ นั่งเลยนั่งเลยเอามาเสือปูมา นั่งไหน ตรงนี้ก็ล่มแล้วมั้ง
ไม่ร่มเท่าไหร่นะ อ่ะเอา
อืม